ลัทธิบูชารัฐธรรมนูญ ในขณะที่รัชกาลที่ 8 ยังทรงพระเยาว์และศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ รัฐบาลเห็นว่าอำนาจของพวกตนเริ่มสั่นคลอน จึงจำเป็นต้องสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวใหม่ให้ประชาชนเพื่อสร้างอำนาจให้มั่นคงนำไปสู่การเกิดลัทธิบูชารัฐธรรมนูญ จูงใจให้ประชาชนหันมาเทิดทูนรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสูงสุดให้ประชาชนกราบไหว้บูชา จนได้ออกมาเป็นภาพลักษณ์รัฐธรรมนูญวางบนพานแว่นฟ้าเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อมาได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญอย่างยิ่งใหญ่ มีการนำรัฐธรรมนูญจำลอง 70 ชุดไปประดิษฐานทุกจังหวัดแทนสิ่งยึดเหนี่ยวเดิม มีการสร้างเทพีรัฐธรรมนูญด้วยอิงแบบมาจากการปฏิวัติฝรั่งเศส ได้มีการแกะสลักรูปปั้นเทพรัฐธรรมนูญโดยอิงมาจากหน้าพระยาพหล ต่อมาในยุคจอมพลปได้มีการสานต่อ ได้มีการนำรัฐธรรมนูญไปไว้ในวัดวา แต่งเพลงสดุดีรัฐธรรมนูญ สร้างสถาปัตยกรรมรัฐธรรมนูญขึ้นหลายแห่ง ซึ่งเงินในการทำสิ่งเหล่านี้มาจากการเรี่ยไรเงินจากข้าราชการและประชาชนเพื่อมาจัดงานทว่าความฝันของนักประชาธิปไตยจอมพลปนั้นเพิ่งเริ่มต้น